ก็สวัสดีชาวโซเชียลแคมทุกท่านด้วยนะครับ <laughs> ผมจะมาสอนทำให้เสียงไมค์ดังๆนะครับ เอาไว้สำหรับไปแกล้งแกล้งคนนะครับ <laughs> อย่างแรกนะครับ คุณต้องมี เอ่อ ไมค์กลางๆสักอันหนึ่งนะครับ <laughs> แล้วคุณก็เอาไมค์ครับ มา มา มามาจ่อปากตัวเองนะครับ ก็คือจะไปประมาณนี้ครับ ก็คือจะแบบนี้ <laughs> มันจะเป็นเนี่ยครับ ก็สำหรับเพจที่ปล่อยไปเมื่อกี้ครับ ก็ผมว่ามันเป็นการตั้งใจของผมนะครับ มันไม่มีการผิดพลาดนะครับ นี่เขาก็จะมาสอนทำไมค์นะครับ ก็ใครใครชอบนะครับ ก็หรือมีประโยชน์สำหรับท่านใดครับ <laughs> ก็กดกดกดไลค์นะครับ แบบที่รูปหน้าอีโมจิเกียนอันนี้ทำอยู่นะครับ กดไลค์ครับ กดกด sub ด้วยนะครับ ผมจะจะได้เอ่อโล่ไม้เร็วๆนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรืออยากให้ผมไปฟรีบริจาคใครที่ไหนก็สามารถบอกได้นะครับ เอ่อแต่แต่เข้าตามซื้อไม่ใหม่นะครับสามารถ donate ให้ผมได้นะครับเอ่อสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมมาไปแล้วครับขอบคุณครับ เอ่อ